ก่อนเริ่มเรื่องทั้งหมดขอเวลาไม่กี่วินาทีฝากกดติดตามกดถูกใจ และกดกระดิ่งไว้ก่อนนะครับ เพราะเรื่องที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเหรียญและธนบัตรเก่าๆที่คุณมีอยู่ที่บ้านไปตลอดกาล คุณเคยลองเปิดลิ้นชักเก่าๆดูไหม เคยก้มลงไปดูในกล่องเหล็กกล่องไม้ หรือกระปุกออมสินที่ไม่ได้เปิดมานานหรือเปล่า คุณอาจมีเหรียญหรือธนบัตรบางอย่างที่ดูเหมือนไม่มีค่าแต่ความจริงแล้วอาจกำลังซ่อนเรื่องราวมูลค่า และพลังบางอย่างที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมองเห็น หลายคนคิดว่าเหรียญเก่าเป็นแค่ของสะสมของคนแก่ บางคนคิดว่าเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ บางคนถึงขั้นเอาไปขายเป็นเศษโลหะ แต่วันนี้ผมอยากให้คุณฟังเรื่องนี้ จนจบเพราะเหรียญเพียงเหรียญเดียวอาจทำให้คุณต้องกลับไปค้นบ้านใหม่ทั้งหมด ลองจินตนาการดูนะครับ คุณหยิบเหรียญสีเงินหม่นๆเหรียญหนึ่งขึ้นมา ผิวเริ่มเก่ามีรอยเวลา ตัวเลขปีพุทธศักราชอยู่บนนั้น มันดูธรรมดาจนแทบไม่มีใครเหลียวมอง แต่เหรียญนั้นคือเหรียญ 5 บาทประเทศไทยปี 2520 ปี 2520 เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนผ่าน สังคมกำลังก้าวจากอดีตเข้าสู่ความทันสมัย ผู้คนยังใช้เงินเหรียญในการซื้อข้าวซื้อของในตลาดซื้อกาแฟถุงละไม่กี่บาท ในยุคนั้นไม่มีใครคิดว่าเหรียญ 5 บาทจะกลายเป็นสิ่งที่คนตามหาในอีกหลายสิบปีต่อมา เหรียญ 5 บาทปี 2520 ไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นของหายาก มันถูกผลิตขึ้นมาเพื่อใช้หมุนเวียนในชีวิตประจำวัน ผ่านมือคนขายผ่านมือชาวนาผ่านมือพ่อค้าแม่ค้า ผ่านเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจผ่านวิกฤตผ่านความเปลี่ยนแปลงของประเทศ และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของความพิเศษ เหรียญบางเหรียญถูกใช้จนสึก เหรียญบางเหรียญถูกเก็บไว้ในลิ้นชัก เหรียญบางเหรียญถูกลืม และเหรียญบางเหรียญรอดพ้นจากการใช้งานกลายเป็นพยานแห่งกาลเวลา สำหรับคนอายุ 35 ปีขึ้นไป คุณอาจเคยเห็นเหรียญนี้กับตา อาจเคยถือมันไปซื้อของ อาจเคยให้ลูกไปโรงเรียน แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเหรียญแบบเดียวกันนี้วันนี้ ถูกพูดถึงถูกค้นหาและถูกตามล่า นักสะสมไม่ได้มองแค่ตัวเลข 5 บาท เขามองลึกไปถึงรายละเอียด ลายเส้น น้ำหนัก เนื้อโลหะ ขอบเหรียญ ตำหนิจากการผลิต และเรื่องราวที่มาพร้อมกับมัน เหรียญปีเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันทุกเหรียญ บางเหรียญเกิดมาแล้วธรรมดา บางเหรียญเกิดมาพร้อมความผิดพลาดเล็กน้อย และความผิดพลาดนั้นเองที่ทำให้มันไม่ธรรมดาอีกต่อไป สำหรับคนอายุ 50 หรือ 60 ปี เหรียญนี้ไม่ใช่แค่เงิน มันคือความทรงจำ คือยุคที่ทุกอย่างเรียบง่าย คือช่วงเวลาที่เงิน 5 บาทมีความหมายมาก และในโลกของนักสะสมความทรงจำเหล่านี้มีมูลค่า ยิ่งเหรียญอยู่ในสภาพดี ยิ่งมีประวัติชัด ยิ่งมีลักษณะเฉพาะ ยิ่งเป็นที่ต้องการ หลายคนเคยถือเหรียญนี้แล้วปล่อยผ่าน หลายคนเคยมีแล้วใช้หมด หลายคนไม่เคยคิดจะเก็บ แต่วันนี้เรื่องราวของเหรียญ 5 บาท ปี 2520 กำลังถูกพูดถึงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะมันเก่า แต่เพราะมันหายากในแบบที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ในช่วงครึ่งหลังของคลิปนี้ ผมจะพาคุณไปรู้จักรายละเอียดที่นักสะสมใช้ตัดสินมูลค่า เล่าให้ฟังว่าเหรียญแบบไหนที่คนตามหา และทำไมเหรียญเล็กๆนี้ถึงถูกพูดถึงในระดับที่คุณคาดไม่ถึง ขอให้คุณฟังต่อด้วยใจเปิด เพราะตอนจบของเรื่องนี้อาจทำให้คุณอยากลุกไปค้นลิ้นชักทันที เมื่อคุณเริ่มมองเหรียญ 5 บาท ปี 2520 ด้วยสายตาใหม่ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจ ไม่ใช่แค่ความเก่า แต่คือความแตกต่างที่คนทั่วไปมองไม่เห็น นักสะสมตัวจริงเมื่อได้เหรียญมาเขาจะไม่ดูแค่ว่าเป็นปีอะไร เขาจะพลิกดูหน้าและหลังอย่างช้าๆ เอียงเหรียญรับแสง ฟังเสียงเมื่อกระทบกับเหรียญอื่น เพราะรายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้คือสิ่งที่บอกตัวตนของเหรียญ เหรียญ 5 บาทปี 2520 บางเหรียญถูกผลิตในช่วงที่เครื่องจักรยังไม่สมบูรณ์ แรงกดไม่เท่ากัน ลายเส้นบางจุดคมเกินบางจุดจางเกิน ขอบเหรียญอาจไม่สมดุล ตัวอักษรอาจมีความเอียงเพียงเสี้ยวมิลลิเมตร สำหรับคนทั่วไปนี่คือข้อบกพร่อง แต่สำหรับนักสะสมนี่คือเอกลักษณ์ ยิ่งเหรียญมีลักษณะที่ไม่ควรเกิด แต่เกิดขึ้นจริง ยิ่งทำให้มันมีเรื่องเล่า และเรื่องเล่านี่แหละคือสิ่งที่สร้างมูลค่า ลองคิดดูนะครับ เหรียญที่ถูกผลิตมาหลายล้านเหรียญ แต่มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่มีลักษณะเฉพาะแบบนี้ และในจำนวนนั้น มีอีกกี่เหรียญที่ยังหลงเหลืออยู่ในสภาพดี กาลเวลาทำหน้าที่ของมันอย่างโหดร้าย เหรียญส่วนใหญ่ถูกใช้ถูกขูดถูกกระแทก ถูกละลาย ถูกทิ้ง ถูกลืม แต่เหรียญที่รอดมาได้ เหรียญที่ยังรักษาหน้าตาเดิมไว้ เหรียญที่ยังเล่าเรื่องของปี 2520 ได้ชัดเจน เหรียญเหล่านั้นไม่ได้มีค่าแค่ในเชิงเงิน แต่มีค่าในเชิงประวัติศาสตร์ สำหรับคนอายุ 35-65 ปี นี่คือช่วงชีวิตที่คุณเคยผ่านยุคนั้นมา คุณรู้ว่าประเทศเปลี่ยนไปแค่ไหน คุณรู้ว่าเงิน 5 บาทในวันนั้นต่างจากวันนี้อย่างไร และเมื่อคนรุ่นใหม่เริ่มมองย้อนกลับมา สิ่งของจากอดีตจึงกลายเป็นสิ่งที่ถูกตามหา เหรียญ 5 บาทปี 2520 จึงไม่ได้เป็นแค่เหรียญ แต่มันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบัน บางคนได้เหรียญนี้มาจากพ่อแม่ บางคนได้มาจากการเก็บสะสมโดยไม่รู้ตัว บางคนเจอมันในกล่องเก่าๆ ที่ไม่ได้เปิดมานานหลายสิบปี และช่วงเวลานั้นเอง ที่คำถามเริ่มเกิดขึ้น เหรียญนี้ ธรรมดาจริงหรือ เหรียญนี้ มีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ เหรียญนี้ มีค่ามากกว่าที่คิดหรือไม่ คำตอบไม่ได้อยู่ที่ราคาในวันนั้น แต่อยู่ที่ความต้องการในวันนี้ เมื่อความต้องการมากขึ้น แต่ของมีจำกัด มูลค่าก็เริ่มขยับ นักสะสมบางคนพร้อมแลกพร้อมเก็บพร้อมรอ เพราะเขาไม่ได้มองแค่วันนี้ เขามองไปถึงอนาคต เหรียญที่วันนี้ถูกมองข้าม อาจเป็นเหรียญที่วันหนึ่งคนแย่งกันตามหา และเหรียญ 5 บาทปี 2520 กำลังอยู่บนเส้นทางนั้น ในช่วงสุดท้ายของเรื่องนี้ ผมจะเล่าให้คุณฟังว่า เหรียญแบบไหนที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เหตุใดบางเหรียญถึงถูกตั้งมูลค่าในระดับที่คนทั่วไปไม่อยากเชื่อ และตัวเลขที่ถูกพูดถึงนั้นคืออะไร ฟังต่อให้จบนะครับ เพราะตอนจบของเรื่องนี้ อาจทำให้คุณมองเหรียญเล็กๆในมือ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อคุณเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องนี้ ผมอยากให้คุณลองหลับตาแล้วนึกภาพตาม เหรียญ 5 บาทปี 2520 เหรียญหนึ่ง วางอยู่บนฝ่ามือของคุณ มันเงียบ มันไม่พูด แต่มันกำลังบอกเล่าเรื่องราวมากมาย นักสะสมระดับลึกจะไม่รีบตัดสินเหรียญใดเหรียญหนึ่ง เขาจะถามคำถามกับมัน เหรียญนี้ผ่านอะไรมาบ้าง เหรียญนี้ถูกเก็บรักษาอย่างไร เหรียญนี้เหลืออยู่กี่เหรียญในสภาพใกล้สมบูรณ์ และคำตอบของคำถามเหล่านี้ คือสิ่งที่ทำให้บางเหรียญกลายเป็นตำนาน มีเหรียญ 5 บาทปี 2520 จำนวนไม่มาก ที่แทบไม่ผ่านการใช้งาน ผิวเหรียญยังคม รายละเอียดของลายยังชัด ขอบยังสมดุล ตัวอักษรยังเต็ม เหรียญเหล่านี้ไม่ได้ถูกพบทุกวัน บางคนตามหาทั้งชีวิต บางคนเจอโดยบังเอิญ บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ที่ตัวเองมีอยู่คือสิ่งที่หลายคนฝันถึง และสิ่งที่ทำให้เหรียญบางเหรียญโดดเด่นกว่าที่เหลือ คือเรื่องราวที่มาพร้อมกับมัน ที่มา ช่วงเวลาที่ถูกผลิต และลักษณะเฉพาะที่ไม่สามารถทำซ้ำได้อีก ในโลกของนักสะสมคำว่าเหมือนไม่มีความหมาย เพราะแม้จะเป็นปีเดียวกัน แต่ไม่มีเหรียญใดเหมือนกันจริง ยิ่งเหรียญมีจุดที่พิสูจน์ได้ว่า มันคือของแท้ มันคือของเดิม มันคือของยุคนั้น มูลค่าก็ยิ่งขยับขึ้นอย่างเงียบๆ คนอายุ 60 ปีมองเหรียญนี้ด้วยความผูกพัน คนอายุ 50 ปีมองมันด้วยความทรงจำ คนอายุ 40 ปีมองมันด้วยความสนใจ และคนอายุ 35 ปีมองมันด้วยโอกาส โอกาสที่ไม่ได้มาในรูปแบบเสียงดัง แต่ค่อยๆเติบโต ค่อยๆถูกพูดถึง ค่อยๆถูกเก็บ เหรียญ 5 บาทปี 2520 ไม่ใช่เหรียญที่ทุกคนจะมี และไม่ใช่เหรียญที่ทุกคนจะรักษาไว้ได้ กาลเวลาได้คัดกรองมันไปแล้วส่วนใหญ่ สิ่งที่เหลืออยู่ คือเหรียญที่รอด เหรียญที่แข็งแรง เหรียญที่ยังเล่าเรื่องของประเทศนี้ได้ และเมื่อจำนวนลดลง ความต้องการกลับเพิ่มขึ้น นักสะสมบางคนไม่สนใจราคาวันนี้ เขาสนใจว่ามันจะเป็นอย่างไรในอีก 10 หรือ 20 ปี เพราะของแบบนี้ไม่ได้วัดค่าด้วยเวลาเพียงวันเดียว มันคือการลงทุนด้วยความเข้าใจ และการรอคอย คุณอาจกำลังฟังเรื่องนี้ และคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เหรียญ 5 บาทจะมีค่าอะไรได้มากขนาดนั้น แต่ในโลกของของสะสม มีหลายสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าไม่มีค่า ก่อนจะกลายเป็นสิ่งที่คนแย่งกันถือครอง และสำหรับเหรียญ 5 บาทปี 2520 มีการพูดถึงตัวเลขหนึ่ง ตัวเลขที่ทำให้หลายคนต้องเงียบ 1 ล้านบาท ใช่ครับ ไม่ใช่ทุกเหรียญ ไม่ใช่เหรียญที่ผ่านการใช้งานหนัก ไม่ใช่เหรียญที่สึกกร่อน แต่เป็นเหรียญที่สมบูรณ์ มีลักษณะเฉพาะ มีประวัติชัด และเป็นที่ต้องการอย่างแท้จริง เหรียญเพียงเหรียญเดียว ที่ครั้งหนึ่งเคยมีค่าแค่ 5 บาท วันนี้ถูกพูดถึงในมูลค่าระดับ 1 ล้านบาท และนี่คือเหตุผล ที่ผมอยากให้คุณกลับไปมองเหรียญเก่าๆของคุณอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยสายตาเดิม แต่ด้วยความเข้าใจใหม่ บางทีสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว อาจมีค่ามากกว่าที่คุณคิด ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามไว้ เพราะยังมีอีกหลายเหรียญ หลายธนบัตร และอีกหลายเรื่อง ที่รอให้คุณค้นพบจากอดีตของตัวเอง